สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมด้วย วันนี้นะผมมีข้อคำถามง่ายๆไม่ใช่คำถามดิผมอยากมาพูดถึงว่าระหว่างเงินกับความรักเราควรเลือกอะไรอ่าสำหรับผมนะถ้าผมผมจะเลือกอะไรผมจะเลือกเงินผมเลือกเงินครับเพราะเงินของเราทุกคนเคลื่อนตัวด้วยเงินทุกสิ่งทุกอย่างต้องพึ่งพาเงินเท่านั้นแล้วสมมติว่าถ้าความรักเราควรเลือกไหมเลือกได้ครับแต่ผมอยากจะบอกว่ายึดเราตัวด้วยเงินนะมันคือที่หนึ่งคือ the best เลยเราคงต้องมีเงินครับเรายังผมอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงินไม่ได้ใช้ความรักคุณซื้อนู่นซื้อนี่คุณใช้ความรักได้ไหมมันไม่ได้คุณต้องซื้อด้วยเงินยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีแฟนที่คุณรักมากแล้วถ้าสมมติถ้าคุณมีแค่แฟนแล้วคุณเอ้ยถ้าสมมติคุณมีแค่เงินเอ้ยไม่ใช่แต่คุณมีแค่ใจคุณจะสามารถซื้ออะไรเขาได้ไหมมันไม่ได้หรอกถ้าสมมติเรามีเงินเราสามารถซื้อนู่นซื้อนี่เขาได้เราสามารถซื้อของให้ตัวเองก็ได้เพราะจริงว่าเงินคือความสุขและเงินสำหรับผมนะคุณลองไม่มีดูคุณจะเข้าใจความรู้สึกแล้วว่าการที่คุณไม่มีเงินมันเหนื่อยขนาดไหนมันแย่ขนาดไหนแต่ไม่ใช่เพราะเราทุกคนเคลื่อนตัวด้วยเงินนะประมาณนี้ถ้าเป็นผมผมเลือกเงินคลิปจบไปแล้วสวัสดีครับ